สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกคนนะคะ มาพบกับแม่พรจากคลับนมแม่นะคะ คุณแม่ลูกสองที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมนมผงนะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับแม่ๆนะคะ ได้นำไปปรับใช้ในเรื่องของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่กันนะคะ วันนี้มีผู้ช่วยด้วยเอาโผล่มาหน่อย คนเก่งโผล่มาหน่อย สวัสดีครับ คนนี้คนโตนะคะ ตอนนี้อายุเจ็ดขวบแล้วนะคะ เป็นเด็กนมแม่เช่นเดียวกัน ตอนคนโตแม่พรปั๊มนมให้เขาทานจนถึงสองขวบครึ่ง <laughs> ว้าว หลังจากนั้นก็ทานเป็นนมจืดปกตินะคะ ไม่ ไม่ ไม่ได้ทานนมผงเหมือนเด็กคนอื่นเขานะคะ ทีนี้นะคะ ตอนนี้คนเล็กก็คือหนึ่งขวบเจ็ดเดือนแล้วนะคะ ใกล้จะถึงสองขวบแล้วมีสต็อกตอนนี้อยู่ประมาณห้าร้อยถุง ก็อยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย ออน เย่ถึงสองขวบแน่นอนค่ะ หรือว่าอาจจะเยอะกว่านั้น เพราะว่าตอนนี้สต็อกเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแม่พรเรียนรู้ที่จะปฏิบัติตัวในการที่จะเพิ่มน้ำนมอย่างไรนะคะ แล้วก็วิธีการที่จะให้มีนมเยอะๆเนี่ยทำแบบไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ให้ฟังกัน แม่ๆคงจะได้ดูหลายๆคลิปไปแล้วนะคะ วันนี้ค่ะมาเจอนะคะ อ่านเจอในอินเทอร์เน็ตอยู่ข้อหนึ่งนะคะว่า สถิติ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ของประเทศไทยตอนนี้เป็นยังไง ซึ่งพออ่านแล้วตกใจมากคุณแม่เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าในหนึ่งปีเนี่ยมีคุณแม่คลอดลูกออกมานะคะ อยู่ที่ประมาณ หกแสน คน โอ้มีเด็กคลอดออกมา หกแสน คนนะ แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นผ่าคลอดมากกว่าคลอดธรรมชาตินะคะ ผ่าคลอดมากกว่าคลอดธรรมชาติ นั่นก็คือหมายถึงคุณแม่ส่วนใหญ่จะมีปัญหาในเรื่องของการให้นมลูก เพราะว่าการคลอดธรรมชาติเนี่ยร่างกายของแม่เนี่ยจะจะมีความพร้อมในการผลิตนมมากกว่าคุณแม่ผ่าคลอด ดังนั้นคุณแม่ผ่าคลอดจะมีปัญหาในเรื่องของน้ำนมมากกว่าคุณแม่คลอดปกตินะคะ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กๆในประเทศไทยเนี่ยที่สามารถได้ทานนมแม่ ในหนึ่งวันแรก ในหนึ่งชั่วโมงแรกที่คลอดออกมาเนี่ยแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ไม่ถึงครึ่งนะคะคุณแม่ สำหรับเด็กที่คลอดออกมาแล้วได้ทานนมแม่เร็วภายในหนึ่งชั่วโมงที่คลอดเนี่ยแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะคะ ถือว่าน้อยนะ ส่วนอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือได้ทานหลังจากหนึ่งชั่วโมงไป ทำไมหนึ่งชั่วโมงแรกถึงสำคัญนะคะ การที่ลูกดูดนมเร็วเนี่ยมันเป็นข้อดีที่ทำให้ร่างกายคุณคุณแม่นะคะ มีการกระตุ้นให้สามารถผลิตน้ำนมออกมาได้เยอะและก็ได้เร็วนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งน้ำนมในชั่วโมงแรกหรือว่าน้ำนมช่วงแรกๆที่จะเป็นน้ำนมสีเหลืองเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ในเรื่องของสร้างภูมิต้านทานให้กับลูกนั่นเองนะคะ ซึ่งน่าเสียดายมากเลย ไม่ถึงครึ่งที่น้องๆจะได้ทานนมในชั่วโมงแรก นอกจากนั้นค่ะ มีแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่น้องๆสามารถทานนมได้ หก เดือน โอ้ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เองค่ะแม่ ลดลงมาอีกนะ หก เดือนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเด็กนะคะ ทารกนะคะ ควรจะทานนมแม่อย่างเดียวเลยนะคะ ให้ได้ทั้งหมด หก เดือนนะคะ คุณแม่ไม่ต้องเสริมอาหารใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องเสริมนมผง ไม่ต้องให้ทานอาหารบด ไม่ต้องแม้กระทั่งน้ำเปล่านะคะ คุณแม่ไม่ต้องเลย ถ้าในกรณีที่น้องทานนมแม่ คุณแม่ให้ทานนมเพียวๆไปเลย หก เดือน เพราะว่าในน้ำนมของคุณแม่เนี่ยมีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่แล้ว แล้วก็มีพวกสารอาหารต่างๆเยอะแยะมากมาย เพียงพอสำหรับการเจริญเติบโตของลูกใน หก เดือนแรกนะคะ แต่น่าเสียดายที่มีเด็กๆเพียง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ได้ทานนมแม่ตลอด หก เดือนนะคะ และที่น่าตกใจกว่านั้นนะคะ รู้ไหม มีเด็กๆเพียง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ได้ทานนมแม่นาน สอง ปี โห มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยของเรา มันเกิดอะไรขึ้นกับแม่แม่ มันเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงเรา ทำไมถึงไม่สามารถให้ลูกนม <laughs> ให้ ให้ลูกกินนมได้จนถึง สอง ขวบ จริงๆแล้วนะคะ องค์การอนามัยโลกนะคะ คุณแม่ไปหาอ่านได้เลย ข้อแนะนำของเขาคือให้เด็กๆทานนมแม่ให้เร็วที่สุดก็คือภายในหนึ่งชั่วโมงแรกเนาะ แล้วก็ให้ทานต่อเนื่องนะคะ หก เดือนเพียวๆไม่ต้องผสมอะไรเลย และให้ทานนมแม่ไปเรื่อยๆจนถึง สอง ขวบหรือมากกว่านั้นก็ยังได้ เพราะคุณนมของคุณแม่ยังคงมีประโยชน์แล้วก็มีสารอาหารที่เยอะมากจนไม่สามารถมีนมผงหรืออาหารชนิดใดมาทดแทนได้ ทีนี้ทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะคะ นี่พี่พรกังวลใจมากเลยเนาะ ทำไม ทำไมมันมีปัญหาอะไรขึ้น ก็เลยไปหาอ่านข้อมูลใหญ่เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้คุณแม่ไม่สามารถให้ลูกกินนมได้นะคะ สาเหตุหนึ่งนะคะ คุณแม่คะรู้ไหมว่ามันเกิดจากการที่คุณ คุณแม่เองเนี่ยไม่มั่นใจในตัวน้ำนมของตัวเอง โอ้โห คุณแม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ ทำไมคุณแม่ถึงไม่มั่นใจน้ำนมตัวเอง รู้ไหมคะในน้ำนมแม่มีสารอาหารกว่า สองร้อย ชนิดนะคะ ที่เป็นประโยชน์กับลูก ไม่ต้องอธิบายนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ สองร้อย ชนิดคุณแม่ คุณแม่จำไม่หมดนะคะ นั่นคือมันมหาศาลมากนะคะ ซึ่งนมผงที่นำมาทดแทนนมแม่เนี่ยนะคะ มีสารอาหารอย่างเต็มที่แล้วก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบ ชนิดเท่านั้นนะคะ ซึ่งนมแม่มีสารอาหารมากกว่านมผงประมาณ สาม เท่าเลยนะคะ คุณแม่ เพราะฉะนั้นคุณแม่ ควรจะมั่นใจในประสิทธิภาพของน้ำนมตัวเองนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเออน้ำนมแม่จะมีสารอาหารเหมือนในโฆษณาไหมต้องเสริมโน่นนี่นั่นอะไรสฟิงโกไมลินมั่งอะไรนะ มีอีกแอลฟาแลคตาบูมิน ไอ้พวกเนี้ยที่เขาโฆษณาอยู่นะคุณแม่ มันมีอยู่ในนมคุณแม่ทุกคนนะคะ ลูกได้รับเต็มที่อยู่แล้วนะคะ คุณแม่ไม่ต้องไปหานมผงมาเสริมใดๆนะคะ มันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบว่าน่าเสียดายอ่ะ การที่คุณแม่ไม่มั่นใจในในในประสิทธิภาพของนมตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณแม่ที่ฟังอยู่ตอนนี้หรือคุณแม่ใกล้คลอดนะคะ ไปหาข้อมูลอ่านเยอะๆ หรือว่าฟังจากแม่พรแล้วให้มั่นใจได้เลยว่านมแม่มีประโยชน์ต่อลูกมากที่สุด ไม่สามารถสิ่งมีสิ่งใดมาทดแทนได้เลย มั่นใจได้เลยนะคะ ประเด็นที่สองที่ทำให้คุณแม่ไม่สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้นะคะ นั่นก็คือการที่คุณแม่ ต้องกลับไปทำงานหลังจากสามเดือนนั่นเอง นี่คือเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณแม่ไม่สามารถให้นมลูกได้ต่อเนื่องจนถึงหกเดือนนะคะ คุณแม่บางท่านน่าเห็นใจเพราะว่าต้องกลับไปทำงานที่ไกลๆนะคะ ไม่ได้อยู่กับลูกตลอดเวลา อาจจะไปทำงานต่างจังหวัดหรืออะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าคุณแม่ที่ต้องกลับไปทำงานประจำ แต่แม่พรจะบอกว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ที่ต้องไปทำงานต่างจังหวัด หรือว่าคุณแม่ที่ทำงานประจำ มันมีวิธีที่จะสามารถให้ลูกทานนมได้ หกเดือน หรือต่อเนื่องได้ถึงสองปีนะคะ เพราะแม่พรเป็นคนหนึ่งที่ต้องออกไปทำงานประจำหลังจากที่ลาคลอดสามเดือนแล้ว แม่พรใช้วิธีปั๊มนมนะคะ ปั๊มนม ปั๊มนมแล้วก็นำนมกลับมาให้ลูกทานในตอนเย็นนะคะ แบ่งเวลาในการปั๊มนมเพื่อไม่ให้กระทบเวลางาน นั่นก็คือก่อนเข้างานตอนแปดโมงเช้าก็ปั๊มหนึ่งรอบ ตอนเที่ยงตอนพักเที่ยงก็ปั๊มหนึ่งรอบ แล้วก็หลังเลิกงานอีกหนึ่งรอบได้เป็นสามรอบทำให้เรามีน้ำนมนะคะ เพียงพอที่จะนำกลับมาให้ลูกทานในตอนเย็นนะคะ พอเรากลับบ้านปั๊บเนี่ยแม่พรจะไม่ให้ลูกทานนมขวดเลยนะคะ ก็คือจะให้เข้าเต้าตลอดด้วยด้วยด้วยนะด้วยน้ำนมในเต้าของเราเองนะคะ ส่วนนมที่ปั๊มได้ตอนกลางวันก็คือเอาเก็บไว้ทานพรุ่งนี้ช่วงที่เราไม่อยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาลูกอยู่กับแม่ก็คือเขาจะได้ทานนมจากเต้า แล้วเขาก็จะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายของคุณแม่ผลิตน้ำนมออกมาได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ให้เขาเข้าเต้าตลอดนะคะ ทั้งแบบตอนที่อยู่กับแม่นะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นพอให้ลูกเข้าเต้าเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ปั๊มนมต่อเพื่อให้ร่างกายผลิตเพิ่มนั่นเอง นี่คือวิธีที่แม่พรทำ ซึ่งตอนนี้สามารถเลี้ยงลูกได้ หนึ่งขวบเจ็ดเดือนแล้ว นมแม่ล้วน แล้วก็มีสต็อกอีก ห้าร้อย ถุงที่บอกนะคะ สามพันห้าร้อย ออนซ์นะคะ เหลือเฟือมากแม่ นี่คือวิธีที่แม่พรใช้ ส่วนคุณแม่ที่ทำงานนอกบ้านต่างจังหวัดนะคะ จะใช้วิธีการปั๊มนมปั๊มนมทุกๆสามชั่วโมงหรือให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็เก็บไว้ในช่องฟรีซแล้วมันสามารถขนส่งนะคะ ส่งมาทางเครื่องบินก็ได้ หรือว่าส่งมาทางรถทัวร์ก็ได้ หรือส่งทาง บริษัทขนส่งก็ได้แม่ ตอนนี้มันสามารถส่งได้นะคะ คุณแม่สามารถปั๊มแล้วก็ส่งนมมาให้ลูกทาน ลูกที่อยู่กับคุณตาคุณยายได้เลยนะคะ คุณแม่มันมีวิธีมีตัวช่วยทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นคุณแม่อย่าพลาดโอกาสนี้เด็ดขาดนะคะ ข้อที่หนึ่งใช่ไหมไม่ไม่มั่นใจในประสิทธิภาพนมข้อที่สองก็คือแม่ต้องกลับไปทำงานนะคะข้อที่สาม ข้อที่สามคือคุณแม่นะคะ <laughs> รู้ไหมทำไมถึงเลี้ยงลูกไม่สำเร็จคุณแม่รู้สึกว่า คุณแม่เหนื่อย อืมคุณแม่เหนื่อยคุณแม่เกิดอุปสรรคมีปัญหา กับเส้นทางนมแม่อะไรเงี้ยพูดง่ายๆว่าคุณแม่ เอ่ออาจจะเขว หรือว่าอาจจะล้าเกินไปกับเส้นทางนมแม่นะคะบางทีอาจจะได้ยินคนอื่นพูดมาว่าโอ้ยสามเดือนแล้วพอแล้วไม่ต้องให้ลูกกินนมนี่แล้วไปกินนมผงเหอะลูกจะได้อ้วนท้วนสมบูรณ์หกเดือนแล้วนมแม่ไม่มีประโยชน์แล้วมันเหมือนน้ำเปล่าแล้วอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งมันเป็นมันเป็นความเชื่อที่พูดต่อๆกันมาในแบบว่าในทางที่ผิดโดยที่คุณแม่เองไม่ได้หาข้อมูลให้ชัดเจนซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะคะคุณแม่อาจจะรู้สึกว่าเป็นภาระในการที่เราจะต้องให้ลูกกินนมเป็นภาระในการที่จะต้องแบกเครื่องปั๊มนมไปทำงานทุกวันแต่จริงๆแล้วคุณแม่รู้ไหมว่ามันคุ้มค่านะคะกับสิ่งที่คุณแม่ต้องเหนื่อยแล้วสิ่งที่ได้กลับมาก็คือลูกมีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่ดีด้วยคุณแม่ต้องยอมแลกตรงนี้นะต้องยอมแลกเลยนะคะเพราะว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าคุณแม่สามารถที่จะ ปฏิบัติตัวหรือว่ามีวิธีที่จะกู้น้ำนมเพิ่มน้ำนมอะไรเงี้ยมันมีวิธีต่างๆเยอะแยะมากมายขอเพียงแค่ว่าคุณแม่ตั้งใจแล้วก็ ตั้งเป้าที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้สำเร็จสองปีนะคะแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้คุณแม่ไม่สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้สำเร็จนั่นก็คือการที่คุณแม่รู้สึกว่าการให้ลูกเข้าเต้า ในที่สาธารณะมันเป็นสิ่งน่าอาย <laughs> คุณแม่คะมันเป็นธรรมชาติของคุณแม่มันเป็นธรรมชาติของผู้หญิงมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะคะหรือว่าสัตว์เพศเมียที่เราจะต้องมีน้ำนมให้ลูกทานเพราะฉะนั้นการที่เราไปเดินห้างไปเที่ยวไปอะไรแล้วลูกอยากทานนมแล้วเอาให้ลูกเข้าเต้านะมันเป็นธรรมชาติมากนะคะคุณแม่ไม่ต้องอายมันเป็นภาพที่สวยงามนะคะถ้าคุณแม่รู้สึกเคอะเขินอะไรเงี้ยคุณแม่ก็ใช้ผ้าคลุมมาคลุมหน่อยนะคะแล้วก็ให้ลูกเข้าเต้านะคะหรือว่าอย่างชุดชุดให้นมแบบนี้ที่แม่พรใส่เนาะมองเห็นไหมแบบนี้นะคะมันก็จะมีซิปแบบนี้เปิดได้แบบนี้นะคะคุณแม่แล้วก็ปิดได้แบบนี้แล้วมันก็จะสามารถให้ลูกเข้าเต้าโดยที่เราไม่โป๊ลูกไม่โป๊นะคะถ้าคุณแม่รู้สึกว่าไม่มั่นใจคุณแม่เวลาไปเดินห้างมันจะมีห้องสำหรับให้นมคุณแม่ลองสังเกตดูนะคะตรงแผนกเด็กแม่และเด็กของใช้เด็กอะไรแบบนี้มันจะมีมุมที่จะให้คุณแม่สามารถให้นมลูกได้นะคะคุณแม่ก็ไปให้นมตรงนั้นนะคะจะได้ไม่เคอะเขินมากหรือว่าไปในจุดที่ไม่ค่อยมีคนหรือจะไปในจุดส่วนตัวอย่างเช่นในรถหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะมันมีวิธีเยอะแยะมากมายเลยนะคะนี่คือสี่สาเหตุนะคะที่พี่พรเอามาให้พวกเราได้เล่าให้ฟังกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นทีเนี้ย ทำยังไงเราถึงจะช่วยกันรณรงค์ให้คุณแม่นะคะ ทุกคนสามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้ ให้เด็กๆสามารถมีนมทานนะคะ ได้ทานนมแม่ให้นานที่สุดนะคะ อย่างน้อยๆให้ได้สักหกเดือนนะคะ คุณแม่จะต้องช่วยกันนะคะ ช่วยกันที่จะประชาสัมพันธ์ แล้วก็บอกต่อๆกันในเรื่องของประโยชน์ของนมแม่นะคะ ถ้าเกิดมีปัญหามีข้อสงสัยมีอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทักมาถามใน ไลน์ นะคะ ในเพจหรือว่าทักเบอร์ส่วนตัวมาได้เลยแม่พรยินดีให้คำแนะนำนะคะ หรือว่าเราจะเข้าไปปรึกษาที่คลินิกนมแม่นะคะ ตามโรงพยาบาลต่างๆ หรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่ตามเพจให้ความรู้อะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะคุณแม่รู้ไหมว่าทางนะคะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยจะรณรงค์เพื่อที่จะให้คุณแม่นะคะ สามารถให้นมลูกได้ต่อเนื่อง หก เดือนเนี่ยให้ได้อย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้เราได้แค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งเท่าตัวกว่าๆเลยนะคะ ถึงจะ ไปถึงเป้าหมายได้ เพราะฉะนั้นช่วยๆกันนะคะ คุณแม่อย่าลืมดูแลตัวเอง ปั๊มนมหรือให้ลูกเข้าเต้าทุกๆสามชั่วโมง พักผ่อนเยอะๆ ทานน้ำเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมทานอาหารที่เป็นประโยชน์ที่ช่วยในการบำรุงน้ำนมด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนี้เลย พี่พรยินดีให้คำแนะนำนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะ บ๊ายบาย ทีทีบ๊ายบายหน่อยลูก บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว